Nope.
สวัสดีครับทุกคน อากาศเย็นแล้ว หาที่กางเต็นท์กันดีกว่า วันนี้ ก็เลย คิดสถานที่ออก ว่าจะไปกางเต็นท์ แถวเขาใหญ่ สถานที่ที่จะไปก็คือ K2 basecamp เขาใหญ่ ปากช่อง โดยวันนี้จะใช้เส้นทาง เดินในการเดินทางก็คือถนนมิตรภาพครับผม มาถึง K2 basecamp แล้วนะครับ จอดรถเสร็จเรียบร้อย อันนั้น ห้องน้ำ อันนี้รถใครก็ไม่รู้ครับ แต่ว่านี่คือเต็นท์เรา กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่กำลังกางนะครับ เพราะว่าแบตหมด อันนั้นมีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นไงฮะบรรยากาศ โอ้โห อากาศเย็นมากครับตอนนี้ วันนี้เอาเต็นท์สีดำมา ปกติจะใช้เต็นท์สีชมพู
งานนี้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีแลกเกอร์นะ
วันนี้มี คนมาร่วมกางเต็นท์ก็คือ พี่จ่าลิน ผู้ร่วมทริปนี้ อันนี้คือ วุฒิกำนันวุฒิโอ้โหใช่
โอ้โหดูคนเอาดีๆก็
ผู้ร่วมทริปนี้ครับพี่จ่า
ยาหัวเราะ
สวัสดีครับพี่จ่า
สวัสดีครับ
วันนี้พี่จ่าเอาเต็นท์เขียวมา นี่ครับกำลังจัดที่
น้ำก่อน พี่บ่าวค่อยไป
วันนี้มี
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เพื่อนเรา
สวัสดีค่ะตายัง
เสียปุ๋ย แวะมาพร้อมกับ
อัญญาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ภรรเมียแล้วก็คุณนายจิ๊บ
บ๊ายบายบ๊ายบายจาวีดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่นะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สองคนนี้ก็คือสายแดกนะครับ
สายแดงในตำนาน
มีอะไรมาวางอีกไหมเนี่ยจะได้กิน แพ้เลย มีอะไรมาไหม
ไก่ย่างไหมครับ สวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนลูก
กินไก่โชว์ กินไก่โชว์ กินไก่โชว์ยิ้มหวานด้วย
เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
ยิ้มหวานโชว์หน่อยยิ้มหวานโชว์หน่อย
วันนี้เข้าห้องน้ำครั้งเดียว
ปุ๋ยถึงไหม ถึงเอาอ่ะ
อัญญา
เดี๋ยวนี้นั่งรถหลับไม่ได้เว้ย
ลืมยืมพลัง
ต้องถือกล้องถ่ายอะไรขับไปด้วยสั่งแม่งจะหลับก็หลับไม่ได้ดู
วันนี้พยาบาลก็มานะครับ
วันนี้พยาบาลแข็งแรงค่ะ
ครับ
เออ เสียง ขาสั้น ยาวอีกหน่อยไม่ได้นะ
ยายไปเข้าห้องน้ำกับยายเร็ว ว้าวมีไฟด้วย
ครับครับ ไก่
นี่มันนี่ไปหรือเปล่า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
รุนตัว แดดกำลังจะแยงตูดอะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับสมาชิกทุกคน โออากาศดี อากาศเย็นมาก
17 องศา
17 องศาครับ นี่คือ เต็นท์ที่มานอน ข้างๆ บรรยากาศยามเช้า
อ้าว
เย็นไหมเย็นสุดไหม เย็นมันมีน้ำที่สูด ของในช่างเนี่ย ทำเลย
เอานี่ไงเช็ดหน่อย
ฮะ
เอาผ้าเช็ดหน่อยดิ
นั่งบด
กระดาษซับ
ชิว
ไปกับจ่าก็จะกินนี้แหละเช้าๆไข่กระทะ สองคนตายาย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าบรรยากาศยามเช้า
1,200 1,000 กว่าบาท 1,200
สวัสดีค่ะ
สภากาแฟ
ปากดีใหญ่เลย
ตะบ่าวลืมตาเนี่ยตะบ่าวอ่ะไม่ลืมตา
ไม่เลย
นะ
กาแฟยามเช้าดริปกาแฟหอม
เป่าเบาๆเลยจิ๊บ เล่น เป่าได้จริงจังเลย
กระเซ็นหมดเลยเป่า
ร้อน
ๆไอ้นี่ไม่ร้อนมือ
เออของนี้มันดี
ไม่แก้วสองชั้นนะแก้วเหมือน
อ่า
ใช่
มันทำเหมือนแก้วเยติ
ข้าวโป่งอ่ะ
เหมือนแก้วที่ใส่น้ำแข็ง
เออ
ไปซื้อให้ยายจี๊ดสักสองใบไป
โอ้โหแล้วมันจะเหลือกี่ใบแล้วนี่
ต้องเหลือใบนี้ใบหนึ่งอ่ะ
จิ๊บ
เออเดี๋ยวกลับไปซื้ออเมซอน
ต้องเป็นแก้วพลาสติก
ไม่มันซื้อยังไงถึงจะได้เนี่ย
ซื้อกาแฟ
ถ้าไม่ซื้อกาแฟก็มีขายอยู่หรอกมั้ง
โอ้ย ซื้อไว้เนี่ย
ไม่เคยเห็น
เพราะซื้อเครื่องดริปด้วย
เดี๋ยวถามเขา
เครื่องนี้กี่ร้อย
ตัวนี้อ่ะ600กว่าบาท
เออก็ไม่แพง
ตัวเด็กตัวหมุน600ตัวหมุน600
ของ K2 ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้680มั้ง
ชาหอมๆมีความสุข
ไอเนี้ยเราแค่บดก็พอแล้วหรอ
ไปฮะเดี๋ยวให้ลูกเราทำ
กับบรรยากาศดีๆ
อยู่บ้านกินกาแฟ
ทำกาแฟของเรา
โอ้ยที่บ้านมีเครื่องบดอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ไม่มันก็ไม่ได้เปิด24วันธรรมดาเอ้ยวัน
โอ้
ไม่ถ้าเราจะกินเราต้องไปให้มันบดไว้ให้แล้วเราก็มากรองต้มเอา
อ่า
เออ
ใช่ถ้าเราไม่บดเองอ่ะ
แล้วมีเครื่องต้มกาแฟไงสั่งบ้านน่ะ
เออ
ถ้าเราจะกินน่ะก็บอกมันมันจะไปบดลงมาให้แล้ว
ไม่ พี่จ้ากับพี่หลวงก็ซื้อไว้สองคนตายายไว้ทำกันก็แก๊กก็แก๊ก
แต่ ถ้าจะให้อร่อยบดเล็กต้มอ่ะอร่อยกว่า
ต้มมันมีที่มีเครื่องต้มไงไอ้ที่มัน
ไม่เราบด เสร็จแล้วเราต้มไงแต่ถ้าเราบดเก็บไว้อ่ะถ้าเก็บไม่ดีก็ไม่อร่อย
ไม่บดแล้วก็มาต้มเลย
อ่า
มันจะมีหม้อต้มไอ้เครื่องต้มอ่ะ
เนื้อ บดไปกินไปอร่อยกว่า
บดไปกินไปอ่ะอร่อยแต่ถ้าเราไปต่างจังหวัดเงี้ยเราบดแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยได้
เหรอ
ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าบดเก็บไว้อะ
จ๋าไม่ใช่ขาดีปะดิ
นั่งดิบอยู่
พี่จานน้ำร้อนยังอ่ะ
โอ้โหมันเย็นแล้ว
ต้องเปิดแก๊สหน่อยดิ
เอาอีกหน่อยหนึ่งเอาแม็กกี้มาที่ยิงกันไหม
เอา
ตั้งออโต้ดิ
หน่อย
พอมันร้อนตั้ง
ตามตัด
บ้า
พอ
พี่จ่าออโต้อยู่คนเดียวเลยลบกักลบกัก
มีแบบว่าเตาออโต้
นี่จิบเอายังอ่ะนะ
ยังเลย
อันนี้ยังกินได้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันยังร้อนเมื่อกี้หนูกินมา ลวกปากหนูนี่นะ ชอบเชฟเฮ้ยไม่ใส่น้ำผึ้งเหรอใส่ยัง เหรอ
เดี๋ยวก็กินอีกรอบ
ถ้าใส่บองน่าจะได้ต้องใส่กดต้องใส่
ต้องใส่ก้นมันใช่ไหม
แน่ถ้าพี่เรียนถ้าพี่ลนซื้ออะถ้าอยู่คนเดียวไม่ได้กินหรอกนั่งมอง
ไหน
อืม
ดิฟอะ
ถ้าแดดออกเนี้ยมันหมุนได้ถ้าไม่ได้จับอะหมุนได้
ขอให้มีแดด
เออให้แดด คือตอนนี้ต้องการแสงแดด ต้องการมากๆเลย หลังจากที่นอน
เฮ้ยเมื่อคืนฉันอุ่นว่ะ
อุ่นเพราะว่าผ้าห่มด้วยแล้วก็เข้าไปในถุง
ซื้อถุงใหม่ดิที่มันหนา
นอน นะเนี่ย
ถุงนอนอ่ะเหรอ ของ K2 เลย
ทีแรกพูดอีกอย่าง
ของเคทู
2,100
พันโอ้โหต้อง2,100อ่ะ
จุจบเลย
เหรอ
แล้วมันเล็กนิดเดียว
5 องศา
มันแค่นี้เองนะ ผมอยากได้อยู่ยังไม่ได้ซื้อ
แล้วมันขยายออกมาแล้วนั่นน่ะเหรอ
แล้วเวลานอนมัน
ใหญ่ใหญ่แล้วอุ่น
แน่นอนเลย
เหรอแต่มัน
แล้วจะเอาไหม
ผมจ้องอยู่
อุ่นนะแต่แพงเนี่ยมัน
ฮะ
เอาเปล่า
อุ่น
อะไร
ถุงนอน
นิ่มด้วย
ไม่ต้องเอาผ้าห่มเลยเนาะ
นิ่มนิ่มด้วย ไม่ต้องเอา
นิ่มด้วย
ไม่ต้อง
ผ้าห่มเลย
ยอมรับเลย
ลนก็จะเอาแต่ผ้านอนไปพี่ลินก็นอนในถุง
นี่
อืมอุ่นนะ
แล้ว แล้วไอ้ถุงนอน
ขนาดอันนี้อันนึงเท่าไหร่กี่ร้อยวะ
ถุงนอน K2 นี่ ถุงนอน K2 นี่5 องศาเอาสบายเลยเอาอยู่
อยู่
มันอุ่นเลยนะพี่รนแบบนอนแบบ
จักเลย
แต่พี่นอนไม่ได้เพราะมันจะ
แต่ของ
เข้ายากลุกยาก
หนูไม่ดิ้น
แต่ของ K2 มันจะทรงมันจะพอดีตัวเลยมันจะเข้าอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนถุงนอนห้างอ่ะ
<laughs> อันนั้น
ถ้าถุงนอนห้างมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
มันบานปลายด้วย
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ของ K2 มันจะ
อ๋อมันจะ slope มันเข้าไปแล้ว
มันจะ slope เป็นขาครับ และเวลาเก็บนี่แค่นี้เอง
มัดเลยคือถ้าเสร็จก็เอาเชือกมัดกระสังได้เลย
ได้มัดเลยก็รูดบนเนี่ยรูดปุ๊บมันก็อยู่แค่หน้าเราอย่างนี้เลย
หามออกเลย
เออ
เป็นดักแด้
มัดลอยน้ำเลย
ใส่หัวได้แล้วก็มัดรูดปึ๊ด
แต่แพง
แต่แพงแต่ผมยอมรับเลยคุณภาพใช้ได้
แต่ไม่ชอบอึดอัด
พี่จ๋า
จริงๆผมแนะนำเสนอเลย
เฮ้ยหนาวหนาวหนูเมื่อก่อนหนูก็อึดอัด
คนไม่ยังคนยังไม่เคยนอนไงต้องลอง
แต่เนี้ยมันหนาวนะพี่จานนอนสบายโอ้จะไม่อยากลุกเลย
ฆ่าเชื้อโรคแล้ว
ย่างขนมปัง
ปิ้งแบบบ้านๆเลยนะ
เออ
เป็นไงเลยเจอแดดเลยไง
เนี่ยเด็ก
หน้าชาเลย
เออ
ซ่อมไงแม่ซ่อม
ยกหยอดหน่อยนะ
ได้ ยังไม่ร้อน
เกรียมหรือยัง
เยมาทานเลยพี่จิ๊บเปิดเยมบอก
กระเทียมเกียม โอ้โหต้องมีมือ เอาดูพี่จ่าจะกลับให้ดูนะครับ
นี่
ร้อน
ดีนะได้พอดีเลยถ้าไม่ได้เนี่ย
อ่ะหมุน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 
แหมไม่ได้ฟุกเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกลับอีกทีอยู่ปากซอยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ